อันเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นเอื้อนะ ส่วนตัวเอื้อคงไม่ส่งมาให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ แม้แต่เป็นของแถมเรายังคิดแล้วคิดอีกว่า เราจะแถมไหมถ้าสภาพแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มสุขเอื้อนะคะ วันนี้เอื้อจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องรีวิว ต้นเก็กฮวยที่เอื้อซื้อออนไลน์มานะคะ เอื้อซื้อมาจากเพจที่มีชื่อว่าสวนเล็กๆของพ่อกับแม่ค่ะ ในราคา 399 บาท ได้ทั้งหมด 20 ต้น โดยในรายการของเขาเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นชุด 10 แถม 10 นะคะ 399 บาท 20 ต้นเฉลี่ยแล้วก็ตกต้นละประมาณ 20 บาทนะคะ ซึ่งเอื้อคิดว่าก็ไม่ใช่ราคาที่ถูกนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแพงจนเราซื้อไม่ได้ เป็นราคาที่ก็สมเหตุสมผลก็เห็นแล้วก็สั่งซื้อเลยตอนที่มันผ่านฟีดของเรามานะคะ เพราะว่าเราอยากได้อยู่พอดี ซึ่งเอื้อสั่งมาเป็นสีขาว 10 ต้น แล้วก็สีเหลือง 10 ต้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของสินค้าที่เราสั่งมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หน้าตาของกล่องพัสดุที่เราได้รับมาก็เป็นแบบนี้นะคะ มีบอกด้วยว่าต้นไม้สดเสียหายกรุณาส่งด่วนรบกวนไม่ทับไม่โยนน้องนะคะโอเคเลยมีความใส่ใจประมาณนึงนะคะ กล่องก็แพ็คมาดี มีการเจาะรูด้วยตรงนี้น่าจะช่วยของเรื่องการระบายอากาศเพื่อไม่ให้ต้นไม้ที่อยู่ข้างในเขาอบจนเกินไปนะคะ จริงๆวันนี้เป็นวันที่ 8 เอื้อได้รับเมื่อวานวันที่ 7 นะคะ ก็ประมาณ 4 วัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3-4 วันที่อยู่ในนี้หน้าตาของเจ้าต้นเก็กฮวยของเราจะเป็นยังไง อันนี้เป็นต้นชำนะคะ ไม่ใช่ต้นเพาะเมล็ด เป็นการชำในถาดเพาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่า ใช้เวลาส่งก็ประมาณนับตั้งแต่เราสั่งจากวันที่ 4 ได้รับวันที่ 7 นะคะ ก็ประมาณ 3 วันก็เร็วใช้ได้ แกะตรงไหนก่อนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะ มีกระดาษหนังสือพิมพ์ ปิดมาด้วย โห เอื้อว่ามันเฉาไปนะคะเนี่ย แต่คิดว่ามันน่าจะฟื้นได้เพราะว่า ถ้าเขาโดนน้ำขึ้นหน่อยเขาก็น่าจะฟื้นนะคะแต่ว่าส่วนตัวก็ มันดู เหลืองๆเฉาๆเนาะ ไม่รู้ว่าถ้าเราแกะตั้งแต่เมื่อวานมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าให้เดามันก็น่าจะเฉาๆแหละแต่อาจจะไม่หนักขนาดนี้นะคะ เราสั่งไป20ต้นเนาะ อันนี้มีกี่ต้น1 2 3 4 5ไม่รู้สีอะไรเหมือนกันหรือว่าเขาแถมก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่ได้เขียนสีมาให้ด้วย1 2 3 4 5เอ้า เขาไม่เขียนสีมาให้เราอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มันไม่ค่อยโอเคอะค่ะดูสิมีแบบนี้มาให้เราด้วยนะคะ มี โอ้ยมัน จะเรียกอะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่ต่อขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ต้องรู้สึกยังไงเนี่ย อ่ะจุดแรกส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะตัวเราเองที่ เราไม่ได้แกะพัสดุตั้งแต่วันที่เราได้รับมาซึ่งก็เป็นเมื่อวานนะคะก็ อาจจะมีส่วนทำให้เขา เฉาเพิ่มขึ้น แต่ว่า วันเดียว มันคงไม่ถึงขั้นทำให้เป็น สภาพขนาดนี้ จริงๆส่วนตัวก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องสดอยู่ 100% นะคะเพราะรู้ว่าถ้าเขามาโดนน้ำเนี่ยเขาก็สามารถฟื้นได้และการอยู่ในกล่องมันก็อาจจะ ไม่ได้ ทำให้เขาแบบ การอยู่ในกล่องมันอาจจะทำให้เขา เฉาได้อะเนาะมันไม่ได้มีน้ำมีอาหารแล้วก็ตัวรากของเขามันก็โดนดึงออกมาจากตัวถาดเพาะแล้วอ่ะมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการดูแลตัวเอง แต่ว่าสภาพมันแย่กว่าที่เอื้อคิดนะส่วนตัว ไอตัวเหลืองตัวอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเอาออกเราไปปลูกมันก็น่าจะดีขึ้นแหละแต่ว่า อันเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นเอื้อนะส่วนตัวเอื้อคงไม่ส่งมาให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ แม้แต่เป็นของแถมเรายังคิดแล้วคิดอีกว่า เราจะแถมไหมถ้าสภาพแบบนี้นะคะ แล้วนี่เขาไม่ได้ส่งมาเป็นของแถมนะคะเพราะว่า สั่ง20ต้นมันก็ได้มา20ต้นพอดีเลย ไม่ค่อยโอเคเลยเนาะ ดูดินี่มีหักมาด้วย จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเราเอาไปปลูกแล้วมันจะไม่ฟื้นนะคะแบบนี้เอื้อคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะฟื้นได้แต่ว่าในมุมมองของลูกค้า เราก็คงไม่อยากได้แบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> หรือว่ามีใครอยากซื้อต้นเก็กฮวย ต้นละ20 บาทเราได้มาหน้าตาแบบนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ แล้วเขาก็ไม่ได้แยกสีมาให้ด้วยนะคะว่าสีอะไรเป็นสีอะไร นี่เดี๋ยวจะวางดูให้ดูรวมๆนะมันแยกมาเป็น4ชั้นชั้นละ20เอ้ยชั้นละ5ต้นรวมทั้งหมดเป็น20ต้นนะคะ นี้ เป็น4กอง นี่ค่ะ กองละ5ต้น แบบนี้เลยเขาแยกชั้นมาให้แบบนี้นะคะ1 2 3 4ก็รวมทั้งหมดเป็น20ต้น ไม่มีต้นแถมไม่เป็นไรเราไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นมากแต่ถ้าแถมเราก็ดีใจแต่ว่า สิ่งที่เราได้มามัน อย่างต้นพวกนี้โอเคนะเหลืองๆนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูแลได้ แต่ว่า อย่างต้นแบบ ไหนนะเมื่อกี้ ที่พูดถึงเมื่อกี้ นี่นะคะ อย่างนี้มันควร จะมาอยู่ใน กล่องพัสดุที่เราสั่งมาไหมเนี่ยต้นละ20 บาทนะเนี่ย ถึงแม้จะเป็นราคารวมส่งแล้วแต่ก็นั่นแหละมันก็คือต้นทุนของเราค่าส่งมันก็เป็นต้นทุนของเราเหมือนกันนะคะหลังจากที่เราได้แกะกล่องพัสดุของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเบื้องต้นก็คือความเร็วในการจัดส่งเนี่ยโอเคเลยใช้เวลาประมาณ3วันนะคะเอื้อให้ผ่านเนาะแล้วก็ การแพ็คสินค้ามาภายนอกเอาภายนอกก่อนเนาะ กล่องที่เขาใช้ก็แข็งแรงเหมาะสมกับการแพ็คสินค้าประมาณนี้นะคะแล้วก็มีการเจาะรูด้วยนะเพื่อให้มีอากาศจะได้ไม่อบข้างในเนาะแล้วก็มีการเขียนติดว่า ต้นไม้สดเสียหายง่ายกรุณาส่งด่วนรบกวนไม่ทับไม่โยนน้องนะคะตรงนี้นะคะกล้องหน้าอาจจะ สลับด้านนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็สินค้าเดี๋ยวเรามาดูสินค้าด้านในนะคะหลังจากที่เราดูไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงนะคะเบื้องต้นก็คือ เขาจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้นะคะ ทำเป็น4ชั้นเอาต้นไม้ของเราเนี่ยวางซ้อนกัน4ชั้นแต่ว่าจะคั่นด้วยหนังสือพิมพ์แบบนี้ก็คิดว่าไม่ได้ต้นไม้ไม่ได้มีน้ำหนักที่จะทับกันแล้วเสียหายนะแต่เขาก็ ซ้อนๆกันมาก็ถือว่าโอเคตรงนี้เอื้อก็โอเคนะคะ แล้วเรื่องของจำนวนหลังจากที่นับแล้วเนาะชั้นละ5ต้น 4 ชั้นก็รวมเป็นทั้งหมด 20 ต้นตรงตามจำนวนที่เราสั่งพอดี แต่ว่าที่เอื้อสั่งไปเอื้อสั่งเป็นสีขาว 10 สีเหลือง 10 แต่ที่เขาให้เอื้อมาเขาไม่ได้บอกเอื้อเลยว่าไหนสีขาวอันไหนสีเหลือง แล้วความตั้งใจของเราเราจะปลูกแยกกันระหว่างสีขาวกับสีเหลืองนะคะ เป็นคนละฝั่ง เป็นแปลงเดียวกันแต่คนละฝั่ง เราก็เลยไม่รู้ว่าแล้วอันไหนมันสีขาวอันไหนมันสีเหลือง คิดว่าคงต้องปลูกแบบมโนแบบคิดเอาแล้วแหละ มโนแบบ ปลูกมั่วๆไปดู ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ ส่วน การแพ็คของตัวต้นเขามามันจะเป็น อันนี้รู้สึกจะเป็นถุงพลาสติกแล้วก็พันเทปใสมานะคะ เท่าที่รู้มาก็มีหลายๆหลายๆร้านที่เขาแพ็คมาแบบนี้นะ แต่ว่าเอื้อรู้จักกับน้องคนนึงที่เอื้อเป็นลูกค้า คือไปเป็นลูกค้าประจำเขาจนรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยอะคือเขา น้องเขาขายต้นกล้าผักสวนครัว วิธีการของเขาเขาจะส่งไปพร้อมทั้งถาดเลย แล้วก็หน้าตาของต้นกล้ามันจะยังดูดีมากๆ ไม่ได้บอกว่าอะไรดีที่สุดเนาะ แต่เราก็พูดตามประสบการณ์ของเรา ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นที่แพ็คส่งแบบนี้มันจะเสียหายไหมสภาพแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ ในเคสนี้แล้วกันเอื้อรู้สึกว่า ต้นมันไม่สวยเท่าไหร่ มันมีเหลืองมีจุดมีเหี่ยวน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเท่านี้ เราเห็นเรารู้แหละว่ามันฟื้นได้ไม่ยากด้วยนะคะ แค่เอาลงดินอาจจะเป็น ลงถุงเพาะกระถางหรือว่าลงดินไปเลยก็ได้ แล้วก็ให้น้ำเขาเพียงพอ แล้วก็อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดจัดๆ มันก็สามารถฟื้นได้เนาะ ส่วนใบเหลืองๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ แกะออกได้คิดว่าฟื้นได้ไม่ยากที่หน้าตาแบบนี้นะ โอเคเลย แต่ว่า มันจะมีอีกตัวหนึ่งไงที่เรา ดูกันก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันก็จะเรียกมันว่าอะไรดี มัน ไม่น่าติดมาด้วยเลยอ่ะ มันดูเป็นแบบแม้แต่เป็นของแถมมันก็ยังไม่เหมาะเลยอะค่ะ มันอาจจะ ไม่ตายหรอก แต่ว่ามันไม่โอเคกับการที่ลูกค้าได้รับสินค้าแบบนี้มานะคะ แล้วทุกต้นมันก็คือราคาเท่ากันไง แต่แบบ เนี่ย มันไม่ควรอ่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ การซื้อสินค้าในครั้งนี้ ถ้าคะแนนเต็ม10นะ เอื้อว่าเอื้อคงให้ ไม่เกิน7อ่ะ เราก็ยังให้เกิน5เกิน6เพราะว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะเราได้ของมาตั้งแต่เมื่อวานแต่เราแกะวันนี้ไง เพราะเมื่อวานเอื้อไม่มีเวลาถ่ายคลิป คือแบบติดไปส่งของลูกค้าไม่มีเวลาถ่ายคลิป ก็เลยตั้งใจว่าจะมารีวิววันนี้นะคะ สิ่งที่เห็นก็เลยแบบพูดได้ไม่เต็มปากแล้วว่า มันเหี่ยวเพราะ เขาทำมาไม่ดีหรือว่ามันเป็นเพราะเราทิ้งไว้อีกวันหนึ่งกันแน่แต่จริงๆแล้วมันก็วันหนึ่งอะเนาะยังไงก็ตามเนาะเราก็ไม่รู้ว่า ออเดอร์อื่นๆของเขาเป็นยังไงไม่ได้บอกว่าทุกออเดอร์ของเขามันจะเป็นแบบนี้หรือว่าท่านอื่นๆที่สั่งไปก็อาจจะชอบและโอเคกับสินค้าที่อยู่ในสภาพนี้ก็ได้มันก็แล้วแต่คน เรื่องราคาเอื้อก็คิดว่า ไม่ถูกไม่แพงใช้ได้โอเคกำลังดีเพราะว่ามันก็รวมส่งมาแล้วใครสนใจเดี๋ยวเอื้อก็จะให้ตัวแฟนเพจ Facebook ของเขาเอาไว้นะคะเขาก็มีขายดอกไม้หลายอย่างมากๆเลยแล้วก็มีหลายราคาสามารถเข้าไปเลือกดูได้แอดมินก็สุภาพน่ารักดีค่ะพูดจาโอเคตัวแอดมินเราให้ผ่านแต่ว่าตัวสินค้าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็คงจะเอาไปลองคิดว่าเอื้อจะเอาไปใส่ใน ถุงเพาะชำก่อนเป็นการอนุบาลเขานะคะ ใบเหลืองๆแบบนี้ เป็นจุดเป็นอะไรแบบนี้ก็เด็ดออก นะคะเด็ดออกเลยนะไม่ต้องเสียดาย นี่เด็ดออกได้เลย ไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนละสงสัยต้องปลูกรวมๆกันไปเลยออกมาจะเป็นสีไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาให้เรามาทั้งสองสีหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้เขียนสีมาไว้ให้เราด้วย สำหรับวันนี้ <laughs> พูดเยอะมากเลยอะปกติทำรีวิวของพวกต้นไม้อะไรที่ซื้อมาออนไลน์จะไม่ค่อยได้พูดเยอะขนาดนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเยอะแต่นี้เรารู้สึกว่ามันก็มีประเด็นให้พูดถึงเยอะกว่าครั้งก่อนๆที่เราเคยทำมาซึ่งก็ไม่เยอะหรอก 2-3 ครั้งแต่ก็พอจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ ติดตามชมคลิปวิดีโอของช่องฟาร์มสุขเอื้อนะคะใครที่สนใจ ต้นกล้าดอกไม้เอ้ยต้น มันคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นต้นปักชำแหละต้นปักชำพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยที่เพจนี้เขามีหลายอย่าง ถ้าเป็นออเดอร์อื่นอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อันนี้ไม่รู้หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะพอใจกับคุณภาพสินค้าแบบนี้นะคะราคาก็โอเคอยู่ก็ไปติดตามกันได้แล้วก็สอบถามทางแอดมินทางเพจเขาดูเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของช่องฟาร์มสุขเอื้อ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องฟาร์มสุขเอื้อด้วยนะคะถ้าใครมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยเอื้อก็จะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยไปแล้วนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย หลังจากที่เราได้แกะกล่องพัสดุแล้วก็ตรวจสอบสินค้าเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เอื้อก็ได้ทักหาแอดมินเพจแล้วก็สอบถามข้อมูลพร้อมทั้งขอคำอธิบายกับสินค้าที่เราได้รับมา แล้วก็เอื้อก็ได้ทดลองแกะตัวพลาสติกที่หุ้มต้นกล้าของเรา แล้วก็ทดลองปลูกดูรายละเอียดอะไรให้มันลึกแล้วก็ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ